ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้า แจ้ที่นี่ที่ไหนนะ
อะโครโพลิส อะโครโพลิส โพลิส
เพจนี้ไม่เอาสาระ ข้างบนก็จะมีเมืองเก่าโบราณ ให้เราไปถ่ายรูป
โมเดลนะคะ ของเมืองนี้
อ่า
ก่อนแผ่นดินไหว
อ่า
สภาพเมืองก็จะดูดีแบบนี้
อ่า
แต่ตอนนี้กลายเป็น ซากปรักหักพังแล้ว
เมืองนี้เป็นเมืองเก่านะครับ ถูกแผ่นดินไหวนะฮะ ทำให้เหลือแต่ซากปรักหักพัง แต่อากาศเย็นนะ เย็นเหมือนอะไรจ๊ะ เหมือนขึ้นไปบนดอยสุเทพอะ
ใช่